ร้อยไม่มูมันขึ้นมา
อยากฟังเพลงเหรอไปอยู่ด้วยกันดิ
สอง สิบล้านร้อยล้านพันล้าน
พูดมากเหมือนกันเดี๋ยวกูจะมูไปอยู่ด้วยกัน
โหดจังวะ
ไม่พูดก็ได้
พูดเยอะไอ้พูดไอ้คนพูดไม่เท่าไหร่ไอ้ตอนมันร้องเพลงแล้วมันร้องเหมือนร้องเพลง
นับเป็ด เป็ดกับกับ
ยิ้มอยู่ไหนวะยิ้ม
ไม่รู้
ยาว
เฮ้ย ยิงผมไหมวะ
ไอ้ไปอยู่กับยิ้มเอ๊ะไปอยู่กับยิ้ม ฟิว
แอลเข้า
L L L มา L มาสองตัว
มาแล้ว
Headshot.
โอ้
Has been planted.
เออไปเจ็บว่ะ
ยิงใครดูวะ
อยู่กลางนะระวัง
แม่จะหมดเวลาแล้วอ่ะ
หลังไปหลัง
อ้าตาย
ไอ้เฉย
Why are you crying?
เฉยเลยว่ะ
Chain headshot.
ตัวนี้ที่วาง
Chain headshot.
เขาโหดเกินไปว่ะ
Nope.
ไอ้ปาไม่ชอบแล้วไม่อยาก
Bomb exploded.
โหดมากเลย
Mission failed.
แพ้เนี่ย
ไอ้แพ้
L เข้า
วิ่งมาแล้ววัน
เจ็บมาก
โอ้มึงยืนมาเหรอ
มันเป็นคนผมมูฟเลยวะ
กูไม่รู้เรื่องนะไอเคเอฟอ่ะ
Has been planted.
อยู่ที่วางตัวนึง
โดนด่ากูไม่รู้เรื่องไม่ใช่น้องกู
Nope. What the fuck? Triple kill. Chain. Killer.
Bomb has been planted.
ช่วยด้วย
น่าจะตาย
อยู่เออยู่เอ
โอ้ยยาวมา ยาวยาวยาว
ยาวยาวตรงตรงเขื่อนตรงเขื่อน
Double kill.
แม่ง เดินดันไปเลยไม่ต้องกันแล้ว แม่งร้อน
หลังเอ
เกลียดแบบนี้ว่ะเฮ้ยมึงเอาออกดิ
Headshot.
มีมีมีเอมี หลังเอละ
ระเบิดเต็มเลย
ตาย
L มีนะ
เจ็บนะแบบพี่ไอ้
ส่งตะวัน เอ้ยไอ้เหี้ยส่งตรงนั้น กูว่าผมไปเก็บอ่ะ
ใครเปิดอะไรอ่ะ
พี่ขอ
Triple kill.
ตรงไหน
บีอ่ะ
ทีมครับ เอา
รถถังรถถังเมื่อกี้พี่ขับจอยอยู่
Headshot.
สวย
Let's go.
ปล่อยปล่อยขอเอง
ย้าย
Headshot. Chain headshot.
มีนะคาเฟ่อะ คาเฟ่คาเฟ่
เชื่อมเชื่อมไปหลังเอแล้ว
Blue team win.
โอ้โหสุดยอด
สิบแปดสองพี่ไปเล่นคนเดียว
อ๋อเมื่อกี้
พี่ยิงอ่ะนะ
ไอ้สัตว์